การเตรียมตัวนะคะ ก่อนใส่ตัวอ่อน รวมไปถึงวันใส่ตัวอ่อนว่าแม่ๆทั้งหลายจะต้องเจอกับอะไรบ้างค่ะ อ้าวมดลูกคุณมันผิดปกติไม่เหมือนคนอื่นนี่
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอยากใส่ตัวอ่อนแล้วจ้าเดือนนี้
เขาก็เออ
แล้วก็ถ่ายคลิปมาก็มีคนคอมเมนต์ว่าเนี่ยฟิลเลอร์ล้นนะคะ กูก็คิดในใจ กูไม่ได้เติมฟิลเลอร์นานแล้วนะ อย่าท้องเสียอย่าท้องผูกอย่าเป็นไข้เด็ดขาด หลายคนถามว่าวันใส่ตัวอ่อนวางยาไหมคะ ไม่วางยาพี่ไม่ไหวแล้วจริงๆพี่ต้องเข้าห้องน้ำอ๋อพี่ไปลุกเข้ามาเลยค่ะ
ไม่วางยา
เออแต่ลูกจะหลุดไหมคะ
เมทันอะ
<laughs> โอเมทัน yes
เออพูด Mommy Diary วันนี้เราจะพูดเรื่อง
Mummy Diary การเตรียมตัวนะคะ ก่อนใส่ตัวอ่อน รวมไปถึงวันใส่ตัวอ่อนว่าแม่ๆทั้งหลายจะต้องเจอกับอะไรบ้างค่ะ
เชื่อว่าสาวๆทุกคนมีคำถามเพราะว่าใกล้วันจะใส่ตัวอ่อนอะจะตื่นเต้นกันมาก
ใช่ เฮ้ยเวลาใส่ตัวอ่อนมีอะไรต้องระวังไหมรวมถึงก่อนใส่เราทำยังไงดีให้มดลูกเรามันแข็งแรงอะไรแบบนี้นะคะ
อืม อ่ะกูถามมึงดีกว่าว่าจริงๆแล้วก่อนใส่ตัวอ่อนของมึงอะตื่นเต้นไหม
กูตื่นเต้นมาก แต่ความโชคดีคือเราสองคนทำ ERA test มันทำให้กูรู้สึกว่าโอเคความตื่นเต้นนั้นน่ะมันลดลงนิดนึง
เออเออ
เพราะรู้ว่าเราจะผ่านอะไรไปบ้างนึกออกป่ะ
จริงเหรอ อ๋อ
คืออย่างงี้ต้องบอกว่า ERA test นะคะ คือเป็นการเตรียมผนังมดลูกเหมือนประหนึ่งใส่ตัวอ่อนทุกอย่าง เพียงแต่วันที่จะใส่ตัวอ่อนอ่ะเขาเอาเครื่องมือไปตัดผนังมดลูกเพื่อส่งแลบดังนั้นคือเราจะค่อนข้างทราบขั้นตอนการใส่ตัวอ่อนเกือบทั้งหมดอยู่แล้วแหละ ERA test เนี่ยคือเวลาทุกคนเตรียมผนังมา มันเตรียมทุกคนเท่ากันนะคะ ก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันก็คือสาม
อืม
สัปดาห์นั่นแหละ ซึ่งวันที่มัน exactly date อะเราไม่มีวันรู้ว่าฮอร์โมนเรามันพอดีไหม
อืม
การทำ ERA มันจะทำให้เรารู้แน่ชัดว่าเราจะใส่ตัวอ่อนวันนี้ฮอร์โมนกับตัวอ่อนมันเข้ากันได้พอดีเหมาะสมกันพอดี
อืม อืม
มันก็เลยเพิ่มชานประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง
อืมเนี่ยก็คือข้อดีแต่ถ้าข้อเสียก็คือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าแบบเออแน่นอนหนึ่งแล้วเนาะเสียเงินเพิ่มแล้วก็สองคือเฮ้ยทำไมเราต้องกินยาเตรียมเหมือนกำลังจะใส่ตัวอ่อนทั้งหมดแต่กลับกลายเป็นว่าเราต้องเสียเดือนเดือนนั้นไป
ใช่ อืม ใช่
เสียเวลาเอางี้ดีกว่ามันก็จะนานขึ้นเพราะว่าเทสต่างๆเนี่ยก็ส่งผลไปถึงเมืองนอกกว่าจะได้กลับมาเนาะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วกว่าจะเบรกแล้วก็กว่าจะเริ่มกระตุ้นใส่ตัวอ่อนอีกครั้งก็เลยเป็นอะไรที่ล่าช้าอีกข้อนึงที่เป็นข้อเสียคือเจ็บ
ไม่เป็นไรนะ
เสร็จแล้วเนะเสร็จแล้ว มดลูกคว่ำหลัง มันต้องแหย่เครื่องมือไปทางด้านหลัง มันเลยปวด แต่ตอนนี้โอเคแล้ว ตอนนี้โอเคแล้ว
เราไม่มีวันรู้เนาะว่าข้างในมดลูกของเราลักษณะเขาจะเป็นอย่างไร ดังนั้นมันคือการเหมือนซื้อหวยอะที่หมอเข้าไปปุ๊บ อ้าวมดลูกคุณมันผิดปกติไม่เหมือนคนอื่นนี่ ERA เนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าปากมดลูกเราตีบนะมดลูกเรามันไม่เหมือนคนอื่นทางเข้า มันก็จะดีในวันที่ใส่ตัวอ่อนจริง
เออก็ดีนะเพราะว่าปายก็เพิ่งรู้ว่าปายเป็นคนทางเข้ามดลูกตีบ
ตีบมาก
ตอนแรกกูบอกว่าเฮ้ยมดลูกตีบนี่คือยังไงหรอกีเล็กมากเลยหรอแบบ เข้าใจว่าแต่เปล่ามันคือรูข้างในอีกที
เออเปล่าคือ รูข้างในอีกทีอ่ะมันเล็กไม่พอมันขึ้นแล้วลงขึ้นอย่างนี้เลยทีนี้มันก็เลยทำให้หมอต้องวางแผนกันใหม่ซึ่งมันก็โชคดีของเราละกันที่ทำส่วนของเนะเนี่ยก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยมดลูกคว่ำนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นคือการทำอีร่ามันก็มีข้อดีทีนี้มาใน
อืม ใช่ มดลูกคว่ำ
part ของการเตรียมตัวดีกว่าที่เราจะใส่ตัวอ่อนเนาะว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือคุณหมอเขาจะต้องเช็คให้นะทุกอย่างฮอร์โมนเอยเลือดเอย
อืม อืม
factor สิบสอง anti ตัวอ่อน
Begin again ในการพอใครมีประจำเดือนมาแล้วเดือนนั้นพร้อมและก็ไม่เกินวันที่สองนะคะให้โทรเข้าไปที่คลินิกเลย
อืม ใช่
ว่าโอเคพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอยากใส่ตัวอ่อนแล้วจ้าเดือนนี้
เขาก็เออ ก็จะคล้ายๆกับตอนเก็บไข่คือเขาก็จะเช็คเลือดเราทีนี้ก็จะเป็นค่าอย่างที่พี่ปายบอกทั้งหมด
ใช่
มี factor ที่ต่อต้านลูกไหมเลือดไหลเวียนดีไหม
ใช่คือ ถ้าเราแค่เก็บไข่อะเขาจะเช็คแค่ เอ เอ็ม เอช ของเราแต่ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ตัวอ่อนเนี่ยเขาต้องเช็คไปถึง
อืม
factor สิบสอง factor สิบสอง ก็คือทางเข้าของเลือดเนาะปกติสมมติมดลูกเราเป็นอย่างเงี้ยการที่เราใส่ตัวอ่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นการท้องธรรมชาติดังนั้นเนี่ยร่างกายเราอ่ะจะไม่รู้ว่ามีตัวอ่อนอยู่ที่มดลูกของเราเลือดมันก็จะไม่ไปเลี้ยงบางคนที่มี
อืม
factor สิบสอง ต่ำเนี่ยหมายความว่าช่องทางที่เลือดเข้าไปเลี้ยงในมดลูกเนี่ยมันน้อยเกินไป
อ๋อ
ทำให้เลือดสูบฉีดเข้าไปที่มดลูกได้ไม่ดีพอคุณหมอก็เลยจำเป็นจะต้องให้ฉีดยาเพิ่มหลังจากใส่ตัวอ่อนไปแล้วหรือฉีดยาเพื่อ plan ก่อนหน้านั้นเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงมดลูกได้มากเพียงพอในวันที่เราใส่ตัวอ่อนรวมถึง
อืมแล้วแต่คน อืม อืม
anti ตัวอ่อนเขาก็ต้องตรวจอีกเช่นกันว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมัน anti ตัวอ่อนออกไปหรือเปล่า
อืมจริง
หลายหลายคนถ้าไม่ได้ตรวจตรงนี้เนี่ยใส่หลายรอบมากก็ไม่ติดดังนั้นคือถ้าเช็คตรงนี้ครบเปอร์เซ็นต์ของการที่เราจะใส่ตัวอ่อนที่ติดเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นลองถามคุณหมอดูว่าเออมีเช็คอะไรบ้างอันนี้คือสำคัญมากจริงๆ
ๆก็ไม่ติดอืม อืมจริง แล้วก็เท่าที่เนเห็นนะตรวจปกติเลยพวก เอช ไอ วี หรือค่าโรคอะไรที่แบบติดเชื้ออะไรหรือเปล่าทาลัสซีเมียจริงๆแล้วเขาจะตรวจแล้วปะ
อืม ใช่จริงทาลัสซีเมียก็ตรวจแต่แล้วแต่คลินิกอืม
แล้วแต่คลินิกอีกนะคะว่าใครเป็นกังวลเรื่องไหนทีนี้พอวันที่สองเริ่มไปเช็คเขาก็จะเริ่มให้เรากินยาฮอร์โมน
ถูกต้อง
และยาต่างๆและเพื่อเตรียมตัวประมาณกี่วันนะพี่ปาย
สิบวันนะคะกินยาทายาซึ่งเป็นหลายตัวมากวิตามินต่างๆนะคะที่คุณหมอจะจ่ายให้นะคะซึ่งยาพวกนี้จะเป็นยาในการปรับผนังมดลูกให้อะไรบ้างหนึ่งผนังมดลูกพร้อมที่จะใช้งานก็คือเขาจะต้องขึ้นฟูปกติเนี่ยประจำเดือนมาเนี่ยผนังมดลูกเรามันจะมันจะล้างออกไปหมดอันเนี้ยเขาจะเป็นการกินเพื่อเตรียมนะคะเพื่อให้ผนังมดลูกของเราเนี่ยขึ้นฟูดีดังนั้นสิบเอ็ดวันเนี่ยคุณหมอก็จะนัดมาเจออีกทีหนึ่งนะคะดูว่ามันขึ้นฟูดีหรือยังซึ่งเอางี้ของเรานะมีกรณีที่รอบแรกอะทำอีร่าเนาะไอยาที่ทาหน้าท้องเนี่ยมันทำให้หน้าท้องเรารู้สึกว่ามันบวมมากมดลูกที่มันขึ้นฟูเนี่ยมันขึ้นฟูดีทุกคนแต่ตอนรอบอีร่าเนี่ยใช้ยาทาเนี่ยแค่สิบเอ็ดวันนะหลังจากนั้นก็ไม่ต้องทาแล้วแต่รอบทำจริงเนี่ยคุณหมอให้ทายาววิธีการทาเนี่ยมันก็จะมีพิเศษก็คือเขาจะมีมาว่าจำนวนต้องกี่ปั๊มทาบริเวณไหนแล้วต้องรอแห้งก็คือห้ามสัมผัสอย่างอื่นห้ามเอามือไปแตะตัวใคร
อืม คะนี้ อืม อืม ล้างออกไปหมดเลย คอยเช็ค อืม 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 ห้ามแตะคนอื่น
เพราะว่ามันคือฮอร์โมนจริงๆนะคะที่มาปรับผนังมดลูกของเรา
อืม
ยาทุกตัวก็คือเพื่อปรับผนังมดลูกของเราเลย
อืมแต่ remark นะว่า ยาทาหรือยาอะไรอ่ะก็แล้วแต่คือเนะอย่างเงี้ยบางทีก็ได้ทาบางทีก็ไม่ได้ทา
อืม คืออันเนี้ยมันเป็นผลลัพธ์ของแต่ละคนเนาะดังนั้นคุณหมอจะประเมินว่าโอเคผนังมดลูกเราอ่ะมันสวยแล้วนะมันพอดีมันพร้อมที่จะฝังตัว
อืม อืม อืม
แต่รอบที่สองที่พี่ปายไปทำนะคะหลัง
ค่ะ
รอบทำจริงอ่ะมันขึ้นดีแต่หมอกลัวมันยุบทีนี้ของปายมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมันจะมียาตัวหนึ่งนะคะที่เขาจะได้กินยาตัวนี้ชื่อยาว่าเพนิซิลลิน
อืม
คือหมอปรับยาให้รอบสองเนาะก็แบบเอ้ยมีตัวเนี้ยที่ต้องกินเพิ่มนะกินเสร็จปุ๊บประมาณห้าวันหน้าบวมมากจริงๆมันเป็นสเตียรอยด์เป็นเป็นสเตียรอยด์ทีเนี้ย
สเตียรอยด์ อ่อนๆ
ซึ่งเราอ่ะเคยแพ้สเตียรอยด์อยู่แล้วตอนที่ฉีดฟิลเลอร์ที่ปากซึ่งตอนนั้นนะก็รู้สึกว่าแบบไปถ่ายรูปกับเพื่อนนี่ทำไมหน้ากูบวมจังวะแล้วก็ถ่ายคลิปมาก็มีคนคอมเมนต์ว่าเนี่ยฟิลเลอร์ล้นนะคะกูก็คิดในใจกูไม่ได้เติมฟิลเลอร์นานแล้วนะกูไปกดดูยาชื่อคุ้นมากเลยกูเลยทักไปถามคลินิกว่าโทษนะคะเคยแพ้ยาตัวเนี้ยแต่ก่อนหน้านั้นอะคือเข้าใจป่ะว่าเวลาปรับผนังอะทุกอย่างอะมันจะเอื้อเพื่อให้ตัวอ่อนมันติด
แพสเตียรอยด์ เออเออ เออ เออคือเราก็ทนอีนี่ก็ทน
กูก็กลัวเนาะว่าแบบ
อีนี่ก็ทน
กูก็ไปอ่านเพนิซิลลินจะช่วยให้ทารกแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก freak out แล้วถ้าเราไม่กินน่ะ
เออ
หรือเราต้องทนวะ
เพราะว่าปายบอกหมอปุ๊บหมอบอกว่าให้หยุดทานได้เลยแล้วปายก็แบบไม่หยุดหรือจะไม่หยุด
ให้หยุดเลย อ้าว หรือจะไม่หยุดมีเอในใจแล้วกูก็เลยทักไปถามเขาอีกรอบสองว่าโอ้แต่ถ้าไม่กินมันจะมีปัญหาอะไรไหมคะเขาบอกไม่เป็นไรค่ะยังไงอ่ะ
เออ เออ เดี๋ยวเขาหาตัวอื่นมาแทน
เขากูมีปัญหา factor สิบสองก็เลยจำเป็นจะต้องฉีดยาอยู่แล้วอันเนี้ยมันก็ทดแทนกันได้ซึ่งกูก็เลยอ่ะโอเคสบายใจ
อืม อืม เพราะฉะนั้นน่ะอยากจะบอกว่าใครมีปัญหาอันไหนอ่ะอย่าไปทนคือแจ้งกับหมอของเราโดยตรงเขาจะหาอันอื่นมาแทนให้มึงเว้ยเพราะฉะนั้นนะโครงสร้างยาทุกอย่างอ่ะอยากเตือนอย่างนึงก็คือว่าพยายามกินให้ตรงเวลาตั้งเวลาไว้เลยสมมติว่าเช้าเที่ยงเย็นเวลาไหนถ้ากูเคยไม่ตั้งนาฬิกาแล้วกูลืมแล้วการลืมอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้แม่แม่โทษตัวเองตลอดเพราะฉะนั้นนะการเป๊ะที่สุดอ่ะแล้วถ้าเกิดมีอะไรจะเกิดขึ้นเราจะได้ไม่โทษตัวเอง
ใช่ สิ่งสำคัญที่สุดนะแนะนำเลยก็คือยาเหน็บต้องเป๊ะมากๆเออเหน็บมันช่วยอะไร
อืมเพราะว่าอะไรรู้ปะกูถามเขาการที่กินน่ะมันทำให้เหมือนมดลูกเราอะหนาขึ้นเหมือนปูนอะ
อ่ะแล้วนิ่ม
แต่ตอนเนี้ยมีปูนแล้วยาเหน็บอะทำให้ปูนนิ่ม
โอเค อ๋อ
เป็นเหมือนฟูกที่รองรับเด็กที่เขาจะไปฝังแล้วเหมือนเป็นเป็นที่นอนชั้นดีให้เขาเพราะฉะนั้นยาเหน็บสำคัญมาก
อ๋อ ช่วงเวลาการเตรียมผนังนะคะไม่แนะนำให้มีเพศสัมพันธ์สิ่งสำคัญแนะนำเลยคือมันต่อมาเนี่ยให้ใส่แผ่นอนามัยเอาไว้เพราะว่ามันจะออกมาเลอะกางเกงในเยอะมากๆแล้วเราสองคนก็มีปัญหาเกิดขึ้นตรงที่ว่า
อืม
<laughs> พอเหน็บไปปุ๊บเขาจะให้นอนนิ่งๆเลยเว้ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
แล้วชอบเถียงกันว่ากูกูนั่งได้ไหมล่ะอ้าวแต่กูออกไปขับรถได้ไหมล่ะเพราะว่ากูจะต้องไปที่ที่หนึ่งพอด
ก็กูก็อยู่เฉยๆอะอะไรอย่างเงี้ยคำตอบคือไม่ได้นะคะ
ีกูอยู่เฉยๆอยากให้นอน
อยากให้นอนจริงๆอย่างต่ำคือครึ่งชั่วโมง
การที่มึงนอนอ่ะเหมือนมึงเทอ่ะยามันได้ไหลเข้ากีได้อย่างถูกต้อง
การปฏิบัติตัวในช่วงนั้นเนะทำอะไรบ้าง
น่าจะเป็นเรื่องการกินและ
อืม
กินโปรตีนให้ถึงแหละแล้วก็กินผักด้วยเพราะว่าช่วงนั้นก็จะไม่ได้อยากทางท้องเสียแล้วก็ไม่ได้อยากทางท้องผูก
ถูกต้องการกินการนอน การออกกำลังสำคัญมาก หลายคนก็บอกว่าเออมันก็เหมือนช่วงเก็บไข่ใช่ค่ะ
อืม
แต่มันจะไม่ extreme ขนาดนั้น อันนั้นนะคือเราต้องการให้ไข่ดี
อืม
ตอนนี้เราต้องการสร้างโปรตีนอาจจะไม่ต้องกินถึงแบบตอนที่เราเก็บไข่ก็ได้นะ แต่ให้เรากินโปรตีนให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำไหว
อืม
เนื่องจากโปรตีนเนี่ยมันจะเป็นการที่พอเราใส่ตัวอ่อนเข้าไปเนี่ย
อืม เขากินโปรตีน <chuckles>
โปรตีนมันจะสร้างตัวอ่อนได้ดีกว่าเอางี้ละกัน
อืมอืม
อย่างที่สองคืออย่างที่พี่เนบอกอย่าท้องเสียอย่าท้องผูกอย่าเป็นไข้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นคือการเตรียมผนังเนี่ยมันจะเตรียมอยู่ที่ประมาณ
สามอาทิตย์
สามสัปดาห์เตรียมตัวอ่อนสามสัปดาห์ก่อนที่จะใส่จริงดังนั้นสามสัปดาห์นี้ขอให้เป็นสามสัปดาห์ที่ถ้าจำเป็นจะต้องออกไปเจอคนอื่นเนี่ยไม่แนะนำเลยเพราะถ้าเกิดว่ามึงป่วยปุ๊บเนี่ยร่างกายเราไม่พร้อมปุ๊บเนี่ยมันจะใส่ตัวอ่อนไม่ได้ทำไมถึงไม่ให้ท้องเสียทำไมถึงไม่ให้ท้องผูกเพราะหลังใส่ตัวอ่อนเนี่ยนะคะการท้องเสียมันจะทำให้มดลูกเราบีบตัวมันทำให้ตัวอ่อนเนี่ยไม่ติด
ก่อนใส่ อืม อืม เกาะเกาะเกาะไม่ลำ
เกาะไม่ได้
วันที่เนใส่ตัวอ่อนเป็นครั้งแรกอ่ะกูท้องเสียถึงตีห้า
เนท้องเสีย แต่ตอนนั้นก็คือเราเตรียมผนังเราเตรียมทุกอย่างมาแล้วเราเข้าใจมาก
ใช่เราก็ต้องไปอยู่ดี
เราก็ต้องไปการท้องผูกเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆหลังจากใส่ตัวอ่อนไปยังไงมันจะท้องผูกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมตัวได้จะดีมากอย่างของกูก็มีการกินพวกโปรไบโอติกยาวนานต่อเนื่องเลยเพราะว่ากูรู้เลยว่าหลังวันที่ใส่ตัวอ่อนปุ๊บ
อืม อืม จะไม่กิน
วิตามินทุกอย่างต้องหยุดทั้งหมดนะคะดังนั้นคือเราเตรียมตัวมาเลยอย่างที่พี่เนก็คือกินผักมาเรื่อยๆตลอดให้การขับถ่ายของเราเป็นปกติที่สุดแล้วช่วงใส่ตัวอ่อนก็จะได้ขับถ่ายได้ทำไมเขาถึงไม่อยากให้มีการท้องผูกก็คือ
หยุด อืม อืม มันจะเบ่งนะ
การท้องผูกก็คือการเบ่งการเกร็งอีกเช่นกันเขาจะให้เราหลีกเลี่ยงการเกร็งทุกอย่าง
อืม เพราะฉะนั้นนะพอพูดถึงเรื่องการเกร็งอ่ะก็เลยมาถึงเรื่องการออกกำลังกายออกกำลังกายได้ไหมคะคือจริงๆแล้วออกกำลังกายเบาๆได้นะพวกเราก็ยังสนับสนุนให้เดินหรือทำกิจกรรมอะไรที่มันแบบเบาๆแต่ยังขยับตัวแต่อาจจะต้องยกเว้นการว่ายน้ำและเพราะว่าถ้าเราเริ่มมีการเหน็บยาเราไม่ได้อยากให้ช่องคลอดเปิดหรือเอาน้ำเข้าเลยกับอีกเทคนิคนึงที่พอพี่ปายพูดถึงเรื่องท้องเกร็งอ่ะเออจริงๆหมอจีนอ่ะก็บอกว่าไม่ได้อยากให้สควอตหรือทำอะไรที่มันเกร็งหน้าท้องมากเหมือนไม่ได้อยากเคลื่อนไหวใกล้กับมดลูกเราเลยอะนึกออกปะจนเขาแทบไม่ได้อยากให้ทำอะไรที่เหมือนทำให้ร่างกายเราบาดเจ็บเลยหรือเกร็งสักนิด
อืม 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 รวมๆแล้วนะคะเตรียมผนังมดลูกนะคะคือประมาณสามสัปดาห์
ค่ะ
สิบวันหมอจะนัดไปดูว่ามันขึ้นฟูดีไหมแล้วหมอก็จะมีการวางแผนให้เราเพิ่มตรวจ factor สิบสองหลังจากนั้นหมออาจจะมีการให้ฉีดยาก่อนที่จะไปฝังตัวอ่อนหรืออย่างของเราสองคนก็คือฉีดวันที่ไปฝังตัวอ่อนเลยก็ไม่เป็นไรนะคะพอครบสามสัปดาห์ปุ๊บมันก็จะเป็นวันดีเดย์ของคุณแล้วแนะนำในระหว่างสามสัปดาห์นี้ปฏิบัติตัวให้สนุกมีความสุขที่สุดเพราะหลังจากนี้มึงจะไม่ทำหาอะไรต่อไปแล้วอีก
อืม เออ <laughs> อ่ะมาเข้าถึงวันใส่ตัวอ่อน
วันดีเด ย์สิ่งที่ห้ามทำก็คือห้ามใส่น้ำหอม
อืม
ห้ามแต่งหน้า
ห้ามทาครีม
ห้ามทาครีมหลายคนถามว่าวันใส่ตัวอ่อนวางยาไหมคะไม่วางยาไปถึงปุ๊บเขาก็จะเหมือนเดิมนะคะเจาะเลือดนะคะแล้วเขาก็จะดริปยาให้เรา
ไม่วางยา เป็นยาที่ทำให้มดลูกไม่เกร็งแต่ก็แล้วแต่คลินิกด้วยอย่างคลินิกเก่าอ่ะไม่ได้มีแต่ว่าคลินิกเนี้ยเขามีความเชื่อที่ว่ายาผ่อนคลาย
ถ่ายมดลูก
มดลูกมันจะดีทำให้เราไม่เกร็งเพราะคนเรามันจะเผลอเกร็งอยู่แล้วพอดริปยาเสร็จเป็นช่วงเวลาการกินน้ำ
ใช่ กินน้ำตอนแรกไม่เข้าใจทำไมแม่งทุกคนต้องพูดว่าต้องอั้นปัสสาวะวะข้อของเราเลยนะ ตอนทำอีราเราอั้นปัสสาวะเขาก็บอกว่าให้อั้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
อืม ถ้าให้อธิบายแบบเร็วๆง่ายๆนะคะ แบบที่พวกเราไม่ใช่หมอก็คือปกติอะมดลูกคนเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเนี่ยคือกระเพาะปัสสาวะ การที่เรา
กระเพาะปัสสาวะอยู่ข้างบน
อ๋อโอเค การที่เรากินน้ำอะมันจะใหญ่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 แล้วทำให้มันตรง เอาเป็นว่าคนปกติเป็นอย่างนี้
ใช่ เออ แล้วเขาก็จะเอาท่อสอดเข้ามาตรึด
เนาะ กืด
แล้วก็ไปสูงสุดของมดลูกแล้วเขาก็วางตัวอ่อนแป๊ะเอาไว้แค่นี้
ตึงแค่นั้นเองง่ายๆ ส่วนข้อดีของคนที่มีมดลูกคว่ำก็คือไม่ต้องกินน้ำเยอะมาก
มา
กูกินได้แค่ขวดเล็กๆกับอีกนิดนึงเอง
เออ ในขณะเดียวกันของกูหมอบอกว่าอุ้ยปายกินน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่พออ่ะเพราะว่ามดลูกกูมันขึ้นอย่างนี้ใช่ปะกว่าจะดันให้มันลงมากินน้ำ
เหินเหิน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันหนักไม่พอมึงกินเยอะกว่านั้นของเราอ่ะมันคือวันที่เราใส่ตัวอ่อนอ่ะมันมีเรื่องของการที่หมอมอนไม่อยู่เข้าใจปะแล้วเราก็ช็อกมากว่าแล้วหมอมอนไม่อยู่แล้วใครจะเป็นคนมาทำให้กู
ไอไป แล้วเป็นหมอผู้ชายมาแทน
แล้วไม่เคยเจอหน้ากันเลยสักครั้งเดียวกินน้ำเสร็จอ่ะระหว่างกินน้ำอ่ะเขาจะพามึงไปอัลตราซาวด์หลายต่อหลายรอบเพื่อดูว่าเออกระเพาะปัสสาวะมันใหญ่พอหรือยังมันดันมดลูกลงมาไหมคือพยาบาลก็บอกกูเนาะว่าแบบเอ้ยเนี่ยคุณปายคะคุณปายกินน้ำให้เยอะหน่อยนะคะคือถ้าเป็นหมอหมอ
เออ จะได้เห็นชัด
ถ้าได้เห็นชัดถ้าเป็นหมอมอนเนี่ยเขาเคยเห็นมดลูกเราแล้วเขาเข้าไปปุ๊บเขารู้เลยว่าเขาจะวางตรงไหนแต่หมอคนนี้เขายังไม่เคยเห็นดังนั้นน่ะเรากินน้ำเยอะหน่อยเพื่อให้มันเข้าง่ายขึ้นหน่อยนะจริงๆกูเป็นคนคิวแรกนะสรุปกูย้ายไปคนที่สามกูกินน้ำไปสี่ขวดเขาก็ไปอัลตราซาวด์เหมือนมันยังไม่เยอะอะคุณปายกินอีกสักหน่อยกะกูก็ไปกินชาอีกสองขวด
เออเออ แล้วตอนนั้นปวดฉี่ยัง
เริ่มแล้วอัลตราซาวด์รอบสองคุณปายน่าจะคิวหนึ่งไม่ได้ละไปคิวสองอัลตราซาวด์มันยังไม่พออีกนิดนึงกินขออีกนิดนึงซึ่งกูบอกเออตอนนี้กูน่าจะ
เออ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
เออเออ
ต้องร้อยเลยไหมร้อยก็คือฉี่ราดแล้ว สักพักเอาแผ่นเย็นเข้าใจไหมว่าเวลาเราเย็นน่ะเราจะยิ่งปวดเขาก็แผ่นเย็นมาให้กูเลยทาบท้องไปเลย
<laughs> ทำไมเขาต้องอยากให้มึงปวดขนาดนั้นน่ะ
เพราะว่าคือเขาบอกว่ากูจำเป็นจะต้องให้มันเยอะกว่าคนอื่นจริงๆพอถึงคิวกูกูบอกป๊อปว่าป๊อป
ปริ่ม
พี่ว่าพี่จะไม่ไหวละ <laughs> ป๊อปบอกได้ค่ะเข้าเลยโอเคกูก็เข้าไปนอนวิธีการนะคะเข้าไปถึงปุ๊บเราก็จะไปนอนขึ้นขาอย่างกลัวตุ๊กตาไปหนึ่งตัวเขาไม่ได้ว่านะมึงจะเอาตุ๊กตามึงเอาอะไรเข้าไปมึงเอาไปได้เลย
อืม อืมกูเอาไปสามตัวเขาก็ไม่ว่า
เอาไปได้เขาก็ไม่ว่าเขาก็มาอัลตราซาวด์ดูอีกรอบรอบสุดท้ายเพื่อความแน่ใจว่ามันเยอะจริงๆเขาก็บอกว่าว้าวถ้าเป็นคนอื่นน่าจะไม่ไหวแล้วนะพี่ปายพี่ปายไหวเหรอกูบอกว่าเออ
อืม
process นี้มันนานปะก็ไม่นานมากค่ะกูบอกงั้นทำเลยกูไหว
อืม
กูอดทนได้กูไหวป๊อปก็ถามกูว่าจะไปฉี่ออกหน่อยไหมกูเลยบอกไปว่ากูไม่เข้าใจคำว่าหน่อย
<laughs>
ถ้าฉี่ออกมันคือฉี่หมด
คือฉี่ เลยอะไรคือฉี่นิดนึง
หน่อย ไม่ได้กู control ไม่ได้ว่าสมมติปวดปิ่มเก้าสิบเหลือเจ็ด
ไม่ใช่เหมือน เยี่ยวออกสักสิบ
สิบไม่ได้ปล่อยก็ปล่อยเลยฟังกูเลยบอกว่า
<laughs>
มึงกูปล่อยไม่ได้ใส่เลยหมอก็ดวนตาซาวหมอก็ว้าวให้หมอสวนออกหน่อยไหมครับหมอจะสวนฉี่ให้กูเลยแบบโอ้ไม่เป็นไรค่ะหมอใส่เลยค่ะหมอแน่ใจว่าทนไหวนะก็เอาไหวค่ะทันทีที่เขากำลังเริ่มเปิดเครื่องมือมันเหมือนฉี่จะทะลุออกมาคุณหมอก็จะเอาเครื่องมือใส่เข้าไป
อืม เออ
แล้วเขาก็จะเรียกนักวิทยาศาสตร์มาแล้วเขาก็ให้เราดูที่จอเนาะเอ้ยโอเคตอนเนี้ยตัวอ่อนอะของเราเนี่ยคือตัวนี้นะเพิ่งเล็ กมากเขาก็บอกว่ารบกวนเช็คตัวอ่อนนะครับซึ่งตอนนั้นกูมีสมาธิเลย
มึงก็จะได้เห็นหน้าลูกมึง
กูไม่มีสมาธิเลยเพราะว่ากูปวดฉี่มากกูแบบโอเคค่ะเอาเลยอย่าโอเคโอเคมาแล้วนะครับแล้วเขาก็จะเอาเข้าไปเขาก็ต้องทากาวให้เราก่อนเราสองคนแปะกาวเนาะ
อ๋อเหรอ อ่ะ เออเออ
แปะกาวเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะเอาตัวอ่อนเราค่อยๆโหลดเข้าไปในสมองกูช้ามากเพราะกูปวดฉี่มากหลังจากแปะกาวเสร็จเขาก็จะเช็ดเช็ดอะไรให้เราเรียบร้อยนะคะคุณหมอก็ถามกูรอบสองคุณปายต้องการให้หมอสวนฉี่ให้ออกสักหน่อยไหมครับ
เพราะว่ามันน่าจะแบบ
ปริ่มน้ำและตอนนี้มันน่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกูก็ไม่เป็นไรค่ะกูเลยแบบแล้วถ้ากูสวนฉี่แล้วถ้ากูไหลออกมาต่อหน้าหมอมันจะเป็นอะไรที่มันไม่ได้จริงอะแล้วเขาก็จะย้ายเรานะคะให้นอนอยู่บนเตียงประมาณสามสิบนาทีซึ่งกูนอนได้ไม่ถึงสิบนาทีกูนอนแปดนาทีแล้วกูบอกพี่พยาบาลว่าป๊อปคะพี่ไม่ไหวแล้วจริงๆพี่ต้องเข้าห้องน้ำอ๋อพี่ไปลุกเข้ามาเลยค่ะเออแต่ลูกจะหลุดไหมคะไม่เป็นไรค่ะเดินช้าๆโอเคค่ะกูก็ค่อยๆเดินเข้าห้องน้ำแล้วเข้าห้องน้ำเมื่อมันปวดสุดสิ่งที่มึงจะทำไม่ได้เลยมึงจะฉี่ช้าไม่ได้
ไม่เว้ย คือ มึง
กูไหลมาเป็นกองแบบว้า
<laughs> กูเขา
มึงกูไหลมาเป็นว้าแล้วกูคิดในใจกูหันไปมองฉี่ตัวเองว่า
ไหน
ว้าวลูกกูมันจะต้องตกลงไปแล
แวร์ ฮัลโหล้
ว
โอเคประสบการณ์ใส่ตัวอ่อนของเนครั้งที่หนึ่งก็คือ
มาของเนะเออของเนะครั้งที่หนึ่ง
ตอนนี้ก็คือเพิ่งรู้ด้วยความที่ครั้งแรกกูก็กินน้ำปกติก็ปวดแต่ด้วยความที่กูเป็นคนหมดลูกความถ้ากินน้ำยิ่งเยอะมันน่าจะยิ่งมองไม่เห็น
อืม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 
กูคิดว่าที่เขาสวกฉี่กูอ่ะเพราะว่าอยู่ดีๆเขาทำทำอยู่แต่ตอนนั้นน่ะเขาจะโหลดหรือเขาอะไรครั้งแรกกูไม่มีสติสมาธิเลยเพราะกูอยู่อย่างเงี้ยพุทโธเป็นพุทโธที่แบบเมทัลน่ะพุทโธพุทโธ
โอเมทัล
พุทโธพุทโธ
yes
เออพูดอ่าอยู่อย่างเงี้ยมึงน่ากลัวมาก
เออ
แล้วหมอก็อ๋อแซ่พุทโธดีเนี่ยอยู่กับลมหายใจแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยลูกอยู่ในตอแล้วเฮ้ยอะไรอะไรอะไรช่างมันเถอะ
ไม่มีสมาธิเหมือนกันเลย
ไม่มีสมาธิอะไรเลยก็เอาเป็นว่าใส่เข้าไปแล้วก็คิดว่าตัวเองจิตดีมากขอพุทโธตลอดสักพักเขาบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวหมอต้องสวนฉี่ให้หน่อยดีกว่าทำไมอ่ะไม่เอาอ่ะเพราะว่าของเนปวดมากแล้วหมอไม่อยากให้เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วตอนนั้นกูไม่เข้าใจเลยว่าสวนฉี่คืออะไรเขาจะเอาสายอะเสียบเข้าไปในรูฉี่มึงไปมันจะเจ็บแบบปี๊ดแบบมึงงงก่อนแต่ถ้ามันวันมันเข้าไปได้แล้วอ่ะมันก็เหมือนสบายแล้วอยู่ดีๆอ่ะได้ยินเสียงจ๊อกเหมือนฉี่อ่ะ automatic ฉี่กูงงมากแล้วกลายเป็นว่ากูกลับมาแบบกูเจ็บอะจะฉี่ครั้งแรกอะคือรูฉี่เป็นแผลอะพอครั้งที่สองอะก็คือขอเขาเลยว่าไม่ว่าจะเป็นจะตายยังไงอะหนูจะไม่สวนฉี่
เฮ้ย อืมอืม
แล้วก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อเขาคงมองไม่ถนัดจริงๆแหละ
เออนอนตอนแรกที่เขาจำเป็นต้องสวนเพราะเขาคงมองไม่เห็น่ถูกปะ
ใช เพราะมันคงบังทัศนียภาพในการใส่เข้าไปอ่ะเออแล้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไรละเป็นอย่างที่พี่ปายเล่าค่ะ <laughs> อ่ะทีนี้พอใส่ตัวอ่อนเสร็จเรามีวิธีการเตรียมตัวยังไงนะคะเนกับปายก็ทำอะไรง่ายๆเหมือนกันเลยก็แค่จริงๆแล้วแต่ความเชื่อบางคนก็บอกว่าให้ใช้ยาสระผมครีมเหี้ยอะไรธรรมดาได้เลยแต่ว่ากูก็มีซื้ออันนี้ให้ปายแบบเซตาฟิลอะไรครีมอาบน้ำที่ไม่มีกลิ่น
อืม เออ เออใช่
แล้วมึงทำอะไรอีก
สิ่งที่ทุกคนเตือนกูเลยก็คืออย่าทำอะไรที่มันกระเทือนรุนแรง
อืม
อย่าท้องเสีย อย่าท้องผูก Day one นะนอนนิ่งๆ อยู่บ้าน
อืม พยายามหลับให้เยอะที่สุด เพราะการหลับคือพักผ่อนแล้วอันนี้สำคัญนะคะ
พยายามหลับเออพักผ่อน
ก็คือเวลาจะลุกจะนั่งอ่ะ ก็คือตะแคงหันด้านนี้
หันข้างๆก่อน
แล้วก็เอามือ
ช่วยดันขึ้นมา
ดัน
หลายคนก็บอกว่าพี่มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ เอาส่วนตัวนะ เรารู้สึกว่าทำเอาไว้ก็ดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าท่าไหนอะมันคือการเกร็งนึกออกปะ
อืม
ก็แนะนำเลยว่าเอ้ย
ขยับตัวช้า
Day one นะเนะขยับตัวช้าแล้วก็นอนให้เยอะขึ้นหน่อย
นอนเยอะ นอนตะแคงได้นะคะ สองข้าง แต่ไม่นอนคว่ำ
เราไม่นอนคว่ำเลย
เราก็ไม่นอนคว่ำ
อย่างที่เนบอกว่าอะไรที่รู้สึกว่าหลีกเลี่ยงได้ มันมี essential oil บางอย่างนะ ที่มันกระตุ้นให้มดลูกของเราเกิดการเกร็ง
เออ
ดังนั้นคือช่วงเนี้ยก็เป็นช่วงที่พยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่มีกลิ่นเยอะๆ วิตามินอะไรต่างๆ ที่เรากินเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ย เรื่องผิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คืองดงดไปเลย
ก็ตัดออกงดวิตามินแล้วก็งดนั่งยอง จำได้ว่าตอนที่เราอะไปปลูกผักแล้วเรานั่งยองก็ทั้งพี่ปาย
ใช่
แล้วก็มีแฟนคลับใน ไอ จี ก็ทักมาว่าจริงๆเรายังไม่สมควร Asian Squat อะไม่สมควรนั่งแบบนั้น
ใช่ เดินก็คือแนะนำให้เดินช้าๆสำหรับบ้านใครที่มีบันไดเนาะก็ไม่อยากให้ขึ้นลงบ่อย ใครที่จำเป็นจะต้องขับรถช่วงนั้นก็คืออยากให้หลีกเลี่ยง
ก็หลีกเลี่ยงไปเลย สิบ วัน จริงๆแล้วอะถ้าใครนอนข้างล่างได้ก็
จะดีมาก
นอนก็คือเนะนอนข้างล่าง แต่ถ้าใครบ้านไม่อำนวยจริงๆ ก็ให้จำกัดการขึ้นลงไม่เกิน สองครั้ง ก็คือมึงลงหนึ่งครั้งขึ้นหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งในสิบวันนั้นนะคะ จะเป็นสิบวันที่ไม่อยากให้ดูซีรีส์อะไรที่เป็นฆาตกรรม หนังที่ป่วยมาก คือหมอมิ้นเป็นคนเตือนเราแล้วกันเนาะว่าแบบ
หมอจีน หมอจีน
หมอจีนบอกว่าเฮ้ยอย่าดูอะไรอย่างงี้อยากดูให้ดูอะไร light ๆซึ่งการที่ดูอะไรที่เครียดอ่ะมันทำให้
มดลูกเก่ง
มดลูกเกร็งมึงเปลี่ยน
เอออีกเทคนิคนึงโนตอะบอกว่าไม่อยากให้ดู story ใน ไอ จี แบบอะไรที่มันปึ๊บปึ๊บไปเร็วๆอะมัน
อืม
control ไม่ได้
ส่วนอาหารการกินแนะนำเลยว่ากินอะไรที่สุกสะอาดสดงดดิบ
อืม
งดปลาร้าใดๆงดไปเลยและกินโปรตีนให้เยอะที่สุดเราก็ไปดูมาว่าเออทำไมมันต้องกังวลมากขนาดนั้นเพราะว่าเวลาเราใส่ตัวอ่อนเนี่ยภูมิของเรามันต้องต่ำลงเพื่อให้เราไม่แอนตี้สิ่งที่แปลกปลอมที่อยู่ในเรา
อืมคือคนคนที่ท้องธรรมชาติอะมึง เขาค่อยๆมานะ ร่างกายเขาเริ่มรู้แต่ที่เราทำกันอยู่อะ
อืม
มันเหมือนเอาสิ่งแปลกปลอมอะเข้ามาในร่างกายอะ เราหลอกหลายอย่างเลยนะ หลอกไอ้ฮอร์โมนที่ฉีดอะไรที่กินอะ มันหลอกให้จริงๆแล้วเราเหมือนคนท้องอยู่อะ
ใช่ ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วว่าเราไม่ได้ท้องจริงๆทุกคนเข้าใจปะดังนั้นนะทุกอย่างมันต้องระวังมากกว่าปกติ
ใช่ กูมีอีกเทคนิคนึงก็คือ อันนี้ก็จากศาสตร์จีนเหมือนกัน แต่กูเชื่อนะ ก็คือกูไม่ได้สระผมเลยสี่วันคือถ้ามึงไม่สระผมได้ก็คงดี
เออ
ถ้าเกิดเชื่อตามศาสตร์หยินหยางความเย็นความร้อนน่ะ
อืม
ก็ตอนที่มีตัวอ่อนเข้าไปแล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรที่หัวมันเย็นเลยดีกว่า กับอีกเทคนิคนึงเลยก็ศาสตร์จีนเหมือนกันใส่ถุงเท้าตลอดเวลา
อืม
เพราะว่าบางคนแบบมือเย็นขาเย็นน่ะ
อ่า
มัน imbalance อะ ทำให้ร่างกายมึงอบอุ่นตลอดเวลาไว้อะจะดี
ของพี่ปายนะคะจะมีความที่ไม่เหมือนคนอื่นนิดนึงนะคะคือเราอะนอนไม่หลับหลังจากใส่ตัวอ่อนตั้งแต่
เออ อืม
day one แล้วก็รู้สึกว่าคุณภาพการนอนของเราเนี่ยตกต่ำลงสรุปแล้วก็เลยมาแกะกับเนทล่าสุดนะคะว่าคิดว่าน่าจะเกิดจากความเครียดนะคะที่เกิดขึ้นความกังวลต่างๆที่มันใส่ตัวอ่อนไปแล้วมันจะติดไม่ติดแล้วเราก็ไม่มีวันรู้เนาะสิ่งที่จะแนะนำเลยคืออย่างเราอะจะกินยาอะไร
อืม อืม อืม
ต่างๆเราทักไปถามคุณหมอตลอดว่านอนไม่หลับมียาอะไรช่วยหนูได้บ้าง
อืม จริงตอนแรกแบบคุณหมอยังบอกเลยว่าทำไมเพิ่งมาบอกเอาเป็นว่าถ้าใครมีอาการยังไงอะถามหมอของเราโดยตรงเราจะได้ไม่ทน
ใช่ใช่ ถ้าแนะนำเลยนะ นอนเร็วอ่ะก็ดีที่สุดอยู่แล้วสี่ทุ่มอย่างเงี้ยมันก็คือร่างกายได้พักผ่อนได้ growth hormone ไปช่วยเขานั่นแหละ
เออเออ
แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ไม่ต้องฝืนสุดท้ายอ่ะถ้าเขาจะอยู่เขาจะอยู่
กูชอบคำที่มึงบอกอะทำไมมันท้องกูไม่ใหญ่สักทีวะนี่เพราะว่ามันต้องตัวเล็กกูเชื่อว่าในหัวมันนะจากที่เป็นเพื่อนสนิทมาเป็นเพราะกูนอนน้อยมันไม่โตละ
<laughs> เออ อืม ใช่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 
มันไม่โตละ
ใช่กูคิดตลอดตายแน่ๆมันตายมันตาย
มันไม่
<laughs> กูนอนน้อยกูซื้อแหวนกูซื้อวูฟกูซื้อทุกอย่างเพื่อวัดการนอนของตัวเอูง
มึงกูขำมากกูก คุยโทรศัพท์กันแล้วกูถามว่าปายมึงเป็นคนไม่กังวลเลยเนาะกลายเป็นว่ากูกังวลเออกูว่าจริงๆแล้วกูบอกมึงตรงๆก็ได้ว่าเออจริงๆที่กูนอนไม่หลับอ่ะกูว่าก็มาจากการกังวลแต่ทำไมมึงไม่เคยเล่าให้กูฟังเลยวะไม่เว้ยเพราะว่าถ้าพูดออกมาเดี๋ยวมันจะเป็นจริง
กูโกน มันจะเป็นจริง
จริงๆมันเป็นคนเครียดมากระดับเต็มแม็กแต่ว่าไม่เคยพูดออกมา
ใช่ ไม่พูดว่า
เราก็อดทนอยู่คนเดียวมาประมาณสี่เดือนแล้วจนตอนนี้ได้พูดออกมารู้สึกสบายใจขึ้นไหม
ถูก ก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะหลังๆแบบพอลูกแบบเริ่มรู้สึกว่าวันนี้มันไม่ขยับเลยแบบไม่เจ็บท้องเลยหันไปบอกนิกนิกลูกเราตายแน่นอนตายแน่ๆเราไม่เจ็บท้องเลยวันนี้มันตายแน่ๆมันต้องเป็นอะไรแน่ๆ
มันเป็นอะไรแน่ๆ อ่ะเอาใจช่วยทุกๆคนค่ะหวังว่าเทปของพวกเราจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังจะเตรียมตัวไปใส่ตัวอ่อนเหมือนกัน
ใช่ถ้าเกิดว่าใครไปใส่ตัวอ่อนแล้วแบบว่าเอ้ยมีปัญหาอะไรยังไงหรือว่ามี experience อะไรน่ะลองพิมพ์มานะเพราะเราเชื่อว่าคนที่มาอ่านเนี่ยก็คงเป็นคนที่กำลังจะอยู่ใน process หรือว่ามีอะไรที่มาแชร์กันได้ก็จะได้มาคุยกัน
อืม เรื่องหน้าเราจะมาคุยกันเรื่อง beauty การเตรียมตัวทำสวยก่อนจะเป็นแม่ที่จะออกมาเปล่งปลั่งแบบนี้นะคะหรือว่าตอนนี้แอบให้ดูว่ากูเหมือน
เออ กำลังไปทำมาเพราะว่าพี่เนกำลังเตรียมตัวที่จะใส่ตัวอ่อนแล้วนะคะ
ยังบวมอยู่เลย ตอนนี้กูเพิ่งทำมานะคะเดี๋ยวจะมาบอกรายละเอียดให้ว่าพวกเราวางแผนแบบไหนบ้าง
วันนี้ไปละบาย